ในวันนี้นะครับก็มีพี่น้องนะครับที่ร่วมทำบุญมาก่อนนี้แล้วนะครับ ก็มีคุณสยามแสงนรงค์นี่ 300 บาท
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายนงมาทำบุญ
คุณ ตาส้มเมี่ยงบุญมาเนี่ย100 บาท
กฐินเนี่ยค่ะ มาทอดกฐินที่วัดเทียมโพชัย
มีผู้ไม่ประสงค์ออกนาม100
นี่
บาทแม่
มาทอดกฐินที่วัดเทียมโพชัย
ระมุน ดูชาติรำนะครับ100 บาทร้าน
มาร่วมทำบุญน้ำยายนงเด้อค่ะ FC
รวยทรัพย์ 200 บาท อาจารย์เสน่ห์คุณครูเสน่ห์บุราสิทธิ์500 บาทนะครับคุณตาโสใจดีรักชาติและครอบครัว
มาร่วมทำบุญกับยายนง ที่วัด
400 บาทนะครับ
ป่าเทียมโพชัยุ
ค ณนิรัตน์แสงรำ100 บาท แล้วก็คุณนรุมนบุญมานี่1,000 บาท
ยายนงไปถวาย
คุณทวีพรบุญมา500 บาทนะครับคุณนารีบุญมาเนี่ย 200 บาท
กฐินน้ำเพิ่นกันเด้อค่ะ FC
อาจารย์สมหมายเนี่ย 300 บาทนะครับคุณสมใจดวงตุ้งชมพู 200 บาทนะครับ
ผลบุญครั้งนี้จงส่งไปถึง FC หรือญาติพี่น้องทุกๆคนขอให้มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยเด
นายประคองพระเกณฑ์ทร้
อค่ะ
นะครับ300บาท
สาธุสาธุสาธุ
คุณตก ครับ
ก็จะมีโรงทานค่ะนี่ ญาติพี่น้องกำลังมาค่ะกำลังพากัน นี่กินข้าวกินน้ำรับประทานอาหารกันเนาะค่ะ อันนี้โรงทาน นี่น้องพาแบบอย่างเบิ่งโรงทาน ค่ะ นี่เป็น โรงทานน้ำ
ครับก็ เจ้าภาพก็คงจะมาถึงแล้วนะครับคุณอดุล นะครับคุณอดุล อัครรัตน์นะครับซึ่งมาจากกรุงเทพนะครับมาเป็นเจ้าภาพหลักในการทอดกฐินวัด เทียมโพชัยบ้านโนนสมบูรณ์ของเรานะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับบุญกุศลที่พี่น้องได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ถึง อาจารย์สมหมาย300 บาทนะครับนางสมใจด้วงชมพู200 บาทนางประคองเกษตร300 บาทยายแสวงศิรารำ200 บาทนะครับยายนกเขาแสวงรำ200 บาทนะครับ นายนิพนธ์ นะปริศนาพิรานนท์เนี่ย400 บาทคุณพ่อมานพบริวารเนี่ย1,000 บาทนะครับนางหนูรัตน์เทพวัฒน์500 บาท คุณยายบุญมาเทพปริกุลนะครับ200 บาทนะครับคุณ สมมาตร สิงห์บุญดี100 บาทครอบครัวคุณยายมอนลุยเพ็ง1,400 บาทนะครับคุณวิภาแสนรำ200 บาท คุณกาญจนาถนอมสิน200 บาทแล้วก็เด็กหญิงนันทการครับเดือนทอง100 บาทนะครับ
โรงทาน หมดแล้วค่ะ
คุณ
โรง ทานหมด
คุณเกียรติยินดีรำ500 บาทนะคุณยายจันศรีวีรชาตินะครับและครอบครัวอีก200 บาท คุณวิชัยวิชัยสมบูรณ์เนี่ย
เราเข้ามาเบิ่งสนิท
ถวายเลยนะครับเนาะก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับมีมาเพิ่ม
สวัสดีค่ะ